น ป้าควรสวัสดีค่ะป้าควร เอ็ดคนงาม love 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 จากป้าควรนะคะ <laughs> ขอบคุณนะคะทุก love ทุกไลค์นะคะ thank you so much นะคะ thank you so much เดี๋ยวเรามา เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวก็ใส่ปลาก็ใช้ได้นะคะ เดี๋ยวมา ตั้งตรงนี้กินข้าวกันนะคะ เร่งไฟเร่งไฟ <laughs> ใจร้อนใจร้อนหิวข้าวแล้วหิวข้าวแล้ว น่ากินมากไหม เดี๋ยวขอชิมรสชาติอีกสักนิดนึงนะคะ โอเค ขอเอา น้ำปลาหน่อยเมื่อกี้ยังไม่ได้ใส่น้ำปลากลัวมันเค็มเยอะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวรอมะเขือให้มันสุกอีกนิดนึงนะคะแล้วเราก็จะใส่ปลานะคะนี่นะคะประมาณนี้แหละ ใส่ปลาได้แล้วนะคะ นี่นะคะปลา ใส่ปลาใส่ใบโหระพานิดนึงนะคะ เอาไม่หมดดีกว่า มันเยอะเกินไป นะคะ ใบโหระพาก็ช้ำช้ำ นี่นะคะประมาณนี้นะคะ หอมเลยค่ะ ไม่ได้อ่านคอมเมนต์เดี๋ยวขอโทษขออภัยด้วยนะคะ Thank you so much นะคะ Hello hello my friend มาค่ะ Thank you so much นะคะป๊อปปี้ป้าควร สวัสดีค่ะน้องพรพรจากป้าควรนะคะ เสร็จแล้วนะคะนี่ เห็นไหมน้ำแห้งเลยพอใส่ปลาลงไปแล้ว พอดีเลยนะคะ ประมาณนี้นะคะก็จะพอแล้วนะคะเดี๋ยวจะขออนุญาตปิดไฟนะคะ น่ากินมาก เดี๋ยวเราใส่ถาดนี้เลยนะคะ ใส่ถาดนี้เลย ปิดไฟได้นะคะ หอมหอมใบโหระพาเลยค่ะ พอใส่ใบโหระพาลงไปนะคะ Thank you so much นะคะ ขอบคุณนะคะ น้องเอสป้าควรยายายาบังบังมาค่ะบัง วันนี้เป็นเมนูปลานะบังกินได้นะคะบัง เมนูปลาอร่อยอร่อยนะคะ เมนูปลานะคะ เอาถาดเล็กดีกว่า นี่นะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามากินข้าวกันนะคะ ตักใส่ถาดนะคะ วันนี้ไม่ได้ทำใส่บาตรนะคะ เพราะว่ามันมีน้อยมันไม่ใช่แกงนะคะ เดี๋ยวเรามากินข้าวกันนะคะ เสร็จแล้ว